ใช้ไปใช้มาแล้วมัน work ครับยูฟ่าได้ประกาศยืนยันว่าจะขยายกฎการอนุญาตให้เพียงแต่กัปตันทีมสามารถพูดคุยกับผู้ตัดสินได้เพียงแค่คนเดียวในทุกรายการที่พวกเขานั้นจัดการแข่งขันหลังมันประสบความสำเร็จในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศเยอรมนีนั่นเองแหละครับ โดยที่กฎดังกล่าวนั้นถูกนำมาทดลองใช้ในทัวร์นาเมนต์ที่ประเทศเยอรมนีซึ่งฐานะของผู้เล่นถูกสั่งให้อยู่ห่างจากกรรมการหากว่าผู้เล่นคนดังกล่าวไม่ได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมลงสนามซึ่งณตอนนี้ครับดูเหมือนว่าทางยูฟ่าจะถูกใจและจะนำกฎดังกล่าวนั้นมาปรับใช้ในทุกรายการของตนซึ่งว่ากันว่าพวกเขาครับจะเริ่มใช้ตั้งแต่รอบคัดเลือกรอบแรกของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยูโรปาลีกและคอนเฟอเรนซ์ลีกซึ่งจากแถลงการณ์พวกเขาได้ระบุครับว่าได้เห็นกฎใหม่ที่นำมากำหนดความสัมพันธ์ระหว่างผู้ตัดสินกับนักเตะภายในสนามของยูโร สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งทำให้มีการปรับปรุงการสื่อสารที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจของกรรมการและกระตุ้นให้เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจต่อกันความสำเร็จของการนำกฎใหม่มาใช้ในยูโร สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งตัวผู้เล่นของเกมการแข่งขันมีความเข้าใจและได้รับการตอบรับจากความเห็นจากสาธารณะในฐานะที่เป็นกระบวนการที่ไม่สามารถตั้งคำถามได้ในเรื่องภาพลักษณ์ของฟุตบอลพวกเรามีความมั่นใจเพิ่มขึ้นวันนี้คือหนทางที่จะเดินหน้าต่อไปแฟร์เพลย์และการเคารพในคุณค่าของฟุตบอลเกมที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกต้องถ่ายทอดไปยังสังคมต่างๆของเราเริ่มตั้งแต่การแข่งขันของยูฟ่าที่จะเริ่มต้นในสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปและการดำเนินการเรื่องนี้จะขยายไปยังรายการแข่งขันต่างๆของยูฟ่าทุกแมตช์ตอนนี้กรรมการจะเปิดช่องทางสื่อสารกับทีมต่างๆเพื่ออธิบายการตัดสินใจสำคัญรวมถึงเรื่องของ วี เอ อาร์ ข้อมูลเหล่านี้และคำอธิบายต่างๆจะให้แก่กัปตันทีมที่เป็นนักเตะคนเดียวเท่านั้นที่สามารถพูดคุยกับกรรมการได้และก็รวมถึงร้องขอคำอธิบายด้วยความเคารพได้แถลงการจากยูฟ่า และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัดเกมทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ